แล้วก็เรื่องของมาตรการนะคะในการเยียวยาเนี่ยในหลายพื้นที่นะคะวันนี้ครม.ก็เคาะแล้วล่ะเรื่องของงบกลางในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องที่ประสบอุทกภัยแต่ว่าไม่มีคำถามเกิดขึ้นเรื่องของการแจ้งเตือนภัยนะหรือแม้กระทั่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆในพื้นที่น้ำท่วมเพราะว่าจะเห็นว่าเสาไฟเนี่ยมันหักมันโค่นมันล้มแล้วก็หลายคนกังวลใจว่าพี่น้องที่ประสบอุทกภัยเนี่ยจะไม่สามารถได้รับการแจ้งเตือนได้วันนี้คุณประเสริฐยืนยันชัดเจนนะคะว่าในทุกๆพื้นที่นะคะที่ประสบเรื่องของอุทกภัยนั้นเนี่ยให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานเนี่ยเข้าไปดูแลแล้วก็ไปติดตามเรื่องของปัญหาต่างๆแล้วก็อย่างเรื่องของกระแสไฟฟ้าก็เชื่อว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ 100% หลังจากนี้ไปเนี่ยทางด้านของกระทรวง DE มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Health T นะเป็นแอปพลิเคชันใหม่ในการพัฒนาเพื่อให้องค์กรท้องถิ่นแจ้งเตือนภัยอย่างเช่นถ้ามีน้ำไหลมาจากไร่ก็จะมีระบบแจ้งเตือนข้อมูลขึ้นมาว่าน้ำไปถึงไหนแล้วอยู่ตรงไหนแล้วก็จะเป็นข้อมูลให้ประชาชนรับรู้ข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงนะคะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่เราเคยตั้งข้อสังเกตมาเป็นปีๆแล้วเรื่องของระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินหรือว่า Cell Broadcast Service ที่ทั้งเกาหลีใต้ที่ประเทศอื่นเนี่ยเขามีทำไมไทยเนี่ยถึงยังไม่มีการพัฒนาระบบนี้สักทีคุณประเสริฐบอกว่าตอนนี้มีการพูดคุยแล้วนะทั้งเรื่องของงบประมาณต่างๆเนี่ยจะมี2ระบบด้วยกันคือระบบ CBE แล้วก็ระบบ CBC ทั้ง2ระบบนี้จะมีวิธีการในการเตือนภัยแล้วก็แจ้งไปทาง SMS ในพื้นที่ที่มีเหตุสามารถแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้แต่ว่าอยู่ในช่วงของการ ยกร่างนะคะว่าจะมีการปรับใช้หรือว่าเรื่องของงบประมาณต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้าน กลุ่มคณะกรรมการคัดค้านเขื่อนตำบลสะเอียบอำเภอสองนะครับจังหวัดแพร่เขามีการส่งจดหมายเปิดผนึกถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับนำเสนอเหตุผล 14 ประการที่ไม่สมควรสร้างแก่งเสือเต้นเขื่อนยมบนเขื่อนยมล่างเขื่อนเตาปูนอ่างเก็บน้ำเตาปูนแล้วก็ประตูระบายน้ำเตาปูนนะครับแล้วก็โครงสร้างเตาปูนโดยบอกว่าหนึ่งเนี่ยก็คือผลการศึกษาขององค์การอาหารและการเกษตรโลกด้วยเหตุผลเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมแก่งเสือเต้นสามารถเยียวยาปัญหาน้ำท่วมได้เพียง 8% เขื่อนยมบนเขื่อนยมล่างจุน้ำได้เพียงครึ่งเดียวยิ่งไม่มีทางแก้ปัญหาน้ำท่วมได้เลยนะครับ2เนี่ยจากการศึกษาของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI เนี่ยด้วยเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ได้ข้อสรุปว่าแก่งเสือเต้นเนี่ยไม่คุ้มทุนส่วนเขื่อนยมบนเขื่อนยมล่างนั้นยิ่งใช้งบประมาณมากกว่าแก่งเสือเต้นเสียอีกจึงไม่มีทางที่จะคุ้มทุนผลการศึกษาของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยด้วยเหตุผลทางนิเวศวิทยาก็มีข้อสรุปว่าหากสร้างแก่งเสือเต้นจะกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาของอุทยานแห่งชาติแม่ยมอย่างมากหากเก็บผืนป่าที่จะถูกน้ำท่วมไว้จะมีมูลค่าต่อระบบนิเวศและชุมชนอย่างมากเขื่อนยมบนเขื่อนยมล่างก็กระทบต่อพื้นที่เดียวกันเพราะเป็นการแบ่ง แก่ง เขื่อนแก่งเสือเต้นออกเนี่ยเป็น2ตอน2เขื่อนนั่นเองจากการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเหตุผลทางด้านป่าไม้สัตว์ป่าก็มีข้อสรุปว่าพื้นที่ที่จะสร้างแก่งเสือเต้นเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์อีกทั้งยังเป็นแหล่งป่าสักทองธรรมชาติผืนเดียวที่เหลืออยู่ดังนั้นควรเก็บรักษาเอาไว้เพื่ออนาคตของประเทศนะครับ ผลการศึกษาของมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วยเหตุผลการจัดการน้ำยังมีทางออกและทางเลือกอื่นๆเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยไม่ต้องสร้างแก่งเสือเต้นนะครับ
ค่ะ
ผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยก็เสนอ 19 แผนจัดการน้ำแบบบูรณาการสามารถแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วม เป็นระบบทั้งลุ่มน้ำยมโดยไม่ต้องสร้างแก่งเสือเต้นเช่นเดียวกันก็คือในส่วนของฝั่ง คณะกรรมการคัดค้านเนี่ยครับการสร้างเขื่อนเนี่ยนะฮะเขาก็ยกผลการศึกษาเนี่ยของสถาบันต่างๆมาทั้งหมดเนี่ยครับเพื่อให้รัฐบาลได้เห็นว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างแก่งเสือเต้นนะ
ไปสร้างเขื่อนที่แก่งเสือเต้น
ใช่นะแต่ว่า
คือนะวันนี้อยากให้ระบบนิเวศเนี่ยมันฟื้นฟูได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับแล้วก็เก็บป่าเอาไว้เนี่ยมันดีกว่ามันมีทางออกอื่นในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งได้นะเขาบอกว่าผลการศึกษาเนี่ยมันแก้ได้เพียงแค่
ค่ะ
8% เท่านั้นเอง นะกับการสูญเสียผืนป่าขนาดใหญ่โดยเฉพาะป่าสักทองผืนสุดท้ายของประเทศไทยคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วเขาก็มีคำแนะนำด้วยนะว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยควรที่จะเร่งในเรื่องของการฟื้นฟูป่าต้นน้ำรักษาพัฒนาป่าชุมชนหรืองบประมาณต่างๆเนี่ยกระจายสู่ท้องถิ่นรวมไปถึงฟื้นฟูระบบเหมืองหรือว่าฝายนะในการแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วก็ที่สำคัญการบังคับใช้กฎหมายบทลงโทษสำหรับผู้ที่ละเมิดตัดไม้ทำลายป่าหรือว่าก่อให้เกิดระบบนิเวศที่มันสูญหายหรือว่าพังทลายเนี่ยควรที่จะมีการปรับใช้มากกว่าที่จะไปสร้างเขื่อนนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คงจะต้องรอดูเพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีกระบวนการในการดำเนินการอย่างไร
นะ ครับพาคุณผู้ชมไปพื้นที่จังหวัดตรังกันหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุเรือโดยสารหางยาวพรทวี 5 สูญหายระหว่างเดินทางจากท่าเรือ ข้ามเกาะสุกรนะครับที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปรวนฝนตกหนักคลื่นลมแรงนะครับมีผู้โดยสารและก็ลูกเรือเนี่ยรวม4คนเจ้าหน้าที่เมื่อได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านเกาะสุกรว่าเรือออกจากท่านะครับบริเวณท่าข้ามตั้งแต่ช่วงเที่ยงและขาดการติดต่อจนกระทั่งเวลา 15 นาฬิกานะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านนำเรือ 6-7 ลำออกช่วยค้นหาพร้อมประสานขอความช่วยเหลือจากตำรวจน้ำและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยแต่การค้นหานั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะอากาศเลวร้ายและก็สุดท้ายเนี่ยมันมืดจนกระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่และชาวบ้านพบ ผู้ประสบเหตุทั้ง 4 คนบริเวณโป่งปางรอยต่อระหว่างจังหวัดสตูลกับท่าเรือบ้านแหลมเกาะสุกรมีผู้รอดชีวิต3รายก็คือนายสุพิษขาวดีอายุ61ปีนายเฉลิมขาวดีอายุ87ปีและนายชันสองหลงอายุ61ปีและมีผู้เสียชีวิต1รายก็คือนางหมุนหมาดลู่นะครับอายุ74ปีเจ้าหน้าที่ก็นำผู้รอดชีวิตเนี่ยครับส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายส่วนร่างผู้เสียชีวิตได้นำกลับเกาะสุกรเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปในขณะที่ทางด้านอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ออกประกาศเตือนเรื่องฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 19 กันยายนนี้นะครับคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงเนี่ย 2-3 เมตรนะฮะในขณะพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า 3 เมตรด้วยดังนั้นเนี่ยให้ประชาชนและก็ชาวเรือนั้นหลีกเลี่ยงระมัดระวังในการเดินเรือช่วงเวลานี้ด้วยครับ
อันนี้ที่ภาคใต้นะต้องเฝ้าระมัดระวังนะเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะคะแต่ว่าพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่นนทบุรีกันหน่อยช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมหลายคนเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านเนื่องจากว่าพอฝนตกน้ำมันท่วมขยะที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยบางทีมันลอยไปอยู่หน้าบ้านของคนอื่นเขาเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางกันนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้านะคะเพราะว่ามีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันแล้วถึงกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นสืบเนื่องแบบนี้ค่ะทางด้าน
ครับ
Facebook Fanpage อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 เนี่ยเขามีการโพสต์คลิปข้อความแล้วก็เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมู่บ้านที่บางบัวทองนนทบุรีคือจังหวะหนึ่งเนี่ยทางด้านของผู้ร้องเรียนชื่อคุณชัญญานุชบอกว่าจู่ๆเนี่ยก็มีคนเนี่ยเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านของตัวเอง